สวัสดีค่ะแบะ อ่า ไก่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 อ่า ไป กินไปสั่งลูกกรุบกรุบ อ่า ป้า คือสวยแท้ เงี้ คือสิบชนดอกเนาะอันนี้ฮะ เอ้ ป้าคือเก่งแท้กินยังลูกฮะฮะ ฮะ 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 ว้าย ป้า กินเครือไปสั่งลูกฮะ ฮะ เอานี่ เอานี่คอยฮะ เอานี่ เอา อ่า ป้า จะให้จะจับไหม โอ้ นมกำลังตื่นว้ายมีลูกน้อยด้วย อ่า เอาลูกนี่ ฮะ อ่ะอ่า ป้า กินทุกอย่างเลยเพื่อนๆว้า กินง่ายอยู่ง่ายแท้อันนี้ เลี้ยงง่ายมากเอานี่ลูกนี่ อืม อ่า คือกินง่ายแท้ อ่าอันนี้ลูกนี่ ฮะ อ่า กินง่ายแท้ นี่ อ่า เพื่อนเพื่อนอ่ะ อ่ะเพื่อนเพื่อน เฮ้ยกินเก็บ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 อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อบ่ได้คมบ่ได้กันหยังกันละเนาะ นี่นี่ลูกนี่ อืมอืมอืม อืมอืม อืม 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 อืมอืม อืม อืม เป็นตาเพงแต่แท้ อืม เป็นตาเพงอันนี้ อันนี้ เอา เอาลูกอันนี้ กินเก่งแท้ พันน้อยๆเด้อเพื่อนๆเลย อืม อืมอืม ป้ากินกบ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 อ่อนอ่อน อืม ใบมอนกินบ่ อืม เอาใบมอนก็กิน มานี่ ป้า <laughs> ฮะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว กินดีค่ะ ไปไป ไปไป ส้นถึกแท้เด้อ ป้า โอ้ไล่หมาไปเลย อืม กินนะเพื่อนๆ กวนจะเขาแท้คอยฮะโอ้ไล่หมาไปนะโอ้ เพิ่นไล่หมาไปนะ จะกิน ใบมอนได้นี่เพื่อนๆบอกเด้อ ใบมอนก็กินเลี้ยงง่ายครับ ที่จริงใบมอนก็กินได้สัตว์เลี้ยงแต่ละอันนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงง่ายง่ายเพื่อนๆใบมอน ลูกน้อยๆ ฮะฮะ ฮะฮะ ว้ายตำลูกเห็นยัง เอ๊ เออ งามเลยค่ะ ครับผม โอ้ย